อเอา <coughs> สวัสดีครับนะ สวัสดีทุกคน เอาหมดแล้วครับตัวนี้กวาดเรียบเลย อ่ากวาดเรียบเลยครับใช่นะครับนะ ดีแล้วที่มันไปขอความเป็นธรรมเขาจะได้หาหลักฐานเพิ่ม จะได้โดนหนักกว่าเดิม ครับผมเพราะเขาจะปิดรอยรั่วรอยอะไรให้หมดแล้วทีนี้แล้วที่สำคัญไปดูถูกดูแคลนเขา หาว่าเขาอะไร อ่าหาว่าเขาอะไรไม่ดูให้ดีก่อน อืมไม่ดูอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนถึงจะแจ้งความขอโทษ นะมันบอกว่าอะไรเจ้าของเดิมเขามีสิทธิ์ แล้วทีนี้บัตรนี่ ปึ๊บ อืม แล้ว ดูข่าวว่า มันมี เอฟ ซี ช่วยในการขุดสระในครั้งนี้ คนหนึ่งรู้แล้วหมื่นห้าคนหนึ่งรู้แล้วหมื่นห้า แต่มันมีหลายคนจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ อันนี้นะครับสนับสนุนในการบุกรุกป่าสงวน โทษมันจะกี่ปีทีนี้ทั้งเสียเงินทั้งเข้าคุก <laughs> โอ้ยตายแล้วทั้งเสียเงินทั้งเข้าคุกบัดนี้ <laughs> กูเว้าแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เดี๋ยวพวกมึงจะไปอยู่ในคุกหมดนะครับพลังรักทรัพย์ <laughs> เออนะครับนะ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วอีหานะก็ยืนพ่อว่าเพ่เว่ถ่ายรูปอะไรครับถ่ายรูปให้ เอฟ ซี ดูนั่นน่ะ ว่างานมันไปถึงไหนแล้ว มันก็จะส่งงานให้ เอฟ ซี มันดูทีนี้นั่นน่ะ
พี่คะนี่นะคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะอันนี้ก็ทำคันคูค่ะอันนี้วางท่อนะคะซื้อท่อนะคะหมดเท่านั้นเท่านี้ค่าแมคโครเท่านั้นเท่านี้นะคะตีป่าเท่านั้นนะคะ
รวมแล้วมันสี่หมื่นห้าทีนี้ อ่าค่าเพิ่มเติมอีกทีนี้ ค่าเคลงคีริงอีกเขาขอเพิ่มอีกทีนี้จริงหรือเปล่าใช่ไหม
พี่คะไม่พอค่ะไม่พอค่ะไม่พอเท่าไหร่ละน้องเดี๋ยวพี่จ่ายให้
จะเป็นอีหัวดำหรือเปล่าครับในนิทานเรื่องนี้อีหัวดำมึงเตรียมตัว <laughs> อ่าเตรียมตัวเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้นะครับเตรียมตัว ไม่ว่าจะเป็นอะไรครับ คนที่ส่งทุเรียนมาให้ทีนี้ คนที่อะไร เอฟ ซี ส่งเงินมาให้ขุดสระนี่ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี พูดแล้วมันเศร้าบัดนี้ เออใช่คำรับสารภาพและหลักฐาน เออคนดังกล่าวได้มอบ ให้ด้วยคลิปและภาพถ่ายเรียบร้อยเลยใช่พี่มันจำนวนด้วยหลักฐานนะ อ่าพลังลักทรัพย์ศูนย์พันเลยทีนี้ มันจำนวนด้วยหลักฐานพี่จะสู้ไปทางไหนครับผมขอถามหน่อย ภาพเปอร์เจอร์ภาพรถแมคโคร ภาพคุณไปชี้ภาพคุณ มันภาพทั้งสองผัวทั้งทั้งผัวทั้งเมียทีนี้ ภาพล้มต้นไม้ด้วยทีนี้ จะสู้แบบไหนครับผมกูก็ถามหน่อยสิ หืมจะสู้แบบไหนล่ะ
เอา
หืม
ไหน
หืม
เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องเนี่ย
อืม
ลองคอมเมนต์มา ให้ดูหน่อยว่าทางรอดมีไหม
อืม
ทางรอดคืออะไร
อ่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้ดูให้ผมดูหน่อยครับมาให้เป็นความรู้หน่อยทางรอดมันมีทางไหน
เออ
ผมขอถามหน่อยครับ
ทางรอดมีทางไหนบ้าง
อ่าพี่น้องที่แปดร้อยเก้าร้อยคนที่อยู่ตรงนี้
<laughs> ในเรื่องนี้
คอมเมนต์เรื่องอ่าทางรอดให้ผมฟังหน่อย ผมมันโง่นะครับผมไม่ใช่นักกฎหมายนะครับนะ เออเอาเอาลองคอมเมนต์หน่อยครับมันมันมีทางรอดไหมครับ อืมมันมีทางรอดไหมคอมเมนต์ให้เอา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 
ขอความรู้จาก เอฟซีเนาะ
ขอความรู้จาก เอฟ ซี นะก็ เอฟ ซี ก็มีความรู้เยอะกว่าผมนะอยู่ในนี้ก็โอ้ระดับการงานการเรียนนะโอ้สูง
พี่ใจทองบอกศูนย์เปอร์เซ็นต์พี่ต้อยบอกตุย
นะ อ่านะครับนะ
<laughs> ตุยคือทางรอด
ผมอยากรู้ครับทางรอดมันมีสักเปอร์เซ็นต์ไหมครับเอา
มีมีทางไหนบ้างอะทางรอดเนี่ย
เออ มีทางไหนไหมครับทางรอดเอา
<laughs>
อันนี้ผมถามเลยนะครับนี่ผมถามเลยนะนะ ความคิดของ เอฟ ซี จะยังไงครับในนิทานเรื่องนี้นะ
คิดว่ามีทางรอดไหมคะ
เออ คิดว่ามีทางรอดไหมเอา เออโอ้ย รอดเข้าไปนอนในคุกหลักความรู้ <laughs> บอก ผูกคอตุยรอดคดีแน่บอก มาสร้างว่าเดี๋ยวบัดนี้มันสินอนหลับบ่เด้นะ
จะเอาอะไร
โอ้ตายบ่ได้ผุดบ่ได้เกิดหลังงานนี้ <laughs> บ่มีจักทางเลยแม่นบ่นี่ ฮะ มันสิเฮ็ดแผนใดล่ะบัดนี้
อ๋อทางใต้โต๊ะไงวะสันเด
อื มทนายเขาเก่งนะฮ่าฮ่า โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
กินยาฆ่าแมลงจะได้รอดตัวเอง
มา โดดตึกยังไม่ใช่ทางออก
เขามีแบ็คใหญ
ยิ่งยิงตัวตายยิ่งมองไม่เห
่ เป็นถึงอัย็การจังหวัดแบบนี้ทางรอดหรือเปล่าคะ
น
อ๋อเขามองเห็นทางรอดตรงนี้เนาะ
อืม
อืม
หนีร้อนจึงไปพึ่งเย็นแล้วบัดนี้สิได้ไปสันเขื่อนในบัดนี้ค่ะเด้อ
อ๋อ มีเทวดาเข้ามาช่วย
เออ กลายเป็นสาวกโลนกำมันลอ หัวโลนดูคายหัวล้านยิ่งกับหัวกบาลมันเลียนไม่ได้ ไม่มีทางเลย แต่ว่าเจ้าหน้าที่ว่านี่บ่มีจักเปอร์เซ็นต์เลยครับนะ
คุณมนทันบอกว่าเป็นบ้าคือทางรอดใช่ไหม
อืม อืมนะเป็นบ้ากับบ่ได้เกี่ยวเลยเขาคุกคือเก่าเด้อบ่ได้เกี่ยวเลยนะเป็นบ้า
เป็นบ้ากันไม่ได้รอดนะ ทางรอดอยู่ได้
ทางรอดบ่มีเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางรอดคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับเปอร์เซ็นต์มีติดคุกสูงเพิ่นว่า เอ้าทำไมถึงพูดแบบนั้น อ่ามีเปอร์เซ็นต์ติดคุกสูง นะ ถ้า อ่าคลิปวิดีโอ การนำรถแมคโครเข้าไปแล้วก็มีรูปตัวเองแล้วก็รูปสามี นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แล้ว ถ้าศาลเห็น ศาลจะว่ายังไงครับ <laughs> ลองคิดเล่นๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ลองคิดเล่นๆนะ อืมอ่ะค่อยปึกครับผมเป็นนักกฎหมายครับแต่ค่อยก็ไม่ได้ฟ้อยครับ ผมก็ไม่ได้อวดว่าผมเก่งผมนั่นผมนี่ได้ผมปึก อืมบ่ได้คือมักคนลังคนเด้อ เจ้าผมครับ ไม่ต้องห่วงครับ เข้าคุกแน่นอนครับ <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวรอดูข้อแก้ตัวได้บัดนี้ อ่าเดี๋ยวรอดูข้ออ้างนะครับในการแพ้คดีเด้อบัดนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อเก่าๆครับเดิมๆอ่าเดี๋ยวก็จะบอกว่าอะไรลูกความไม่พูดความจริงกับผม ถ้าเบิ่งเลยกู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 ว่าไว้ถ่าเลย อ่ากูพูดรอเลยตอนนี้น่ะนะพี่น้อง เอฟ ซี เอาหมดแหละตอนนี้เอาหมดแหละ
หัวข้างทางเจ้าหันเด
อ่านะครับ
สั่งตามทางรอด
ฮะ
หัวข้างทาง
มันไหนนะ ทั้งหลอดพอไม่แล้วหลอดหัวน่ะนะพี่น้อง เอฟซี นะ
ลักลายลักการบ่
อ่านะครับพี่น้อง
ตีเสาไฟบ่ตี
เอฟซี ทั้งหลอดพุ่นแล้วก็ตับกับเสาไฟพุ่นแล้วมันเหยียบไม่แห้งรถนั่นน่ะ ก็ตับกับเสาไฟตายแล้วบัดนี้เด้อแล้ว ทางรอดน่ะบ่ได้เข้าคุกเลยบัดนั้นเด้อ กูบอกมึงนะนี่ทางดีๆนะนี่